เดี๋ยวจะเอา ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ทีมงานประธานฮ่างนะครับ เจ้าของค่ายเพลงคันคายเรคคอร์ดและก็สบู่ดีครับนะครับ มาซอยพี่น้องทางหนองคายพี่น้องเลยนะครับอำเภอบ้านแพงนครพนมก็ยังเฝ้าระวังอยู่ แต่ว่าวันนี้ทางหนองคายได้รับความเดือดร้อนนะครับ เราก็ต้องมาช่วยทางนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเป็นจะไดก็เข้าไปดูบรรยากาศนะครับ ว่าน้ำลึกน้ำท่วมสูงขนาดไหนนะครับผม
ข้าวจะเปียกนั่นแหละ
ได้อยู่บนบ้านเลยนะครับ น้ำอันนี้ขนาดลดแล้วนี่ น้ำเริ่มลดแล้ว
อยู่ข้างในเขาบอกว่า ก็จะเริ่มลึกลึกลงไปเรื่อย
น้ำท่วมในสิ่งแรกที่นอกจากอาหารแล้วเนาะนอกจากอาหารและน้ำดื่มหรือยารักษาโรคแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไร เกี่ยวกับเขาเรียกนะ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่สำคัญนะครับเขาจะเหมือนขับถ่ายหรืออะไรไม่ได้นะครับ ทิชชู่สำคัญเหมือนกัน เดี๋ยวไอ้ของเครื่องใช้มันกำลังใส่เรือมาอีกอยู่ครับ ผมมันย่านหิวเลยเอาข้าวกล่องเข้ามาก่อน เขาเรียกอะไรนะคนมาช่วยก็เยอะอยู่แล้วทยอยนะครับถนนมันแคบก็เลยทยอยเข้ามาทีละชุดทีละชุดนะครับ พวกของเครื่องใช้ก็มาทีหลังเอากับข้าวเข้ามาก่อน น้ำ 6 คนครับผม พอดี
เตรียมหมวกมาเลย
เดี๋ยวพวก ของใช้อะไรเขาจะตามมาอีกต่างหาก
รับ
แล้วก็จับก่อน
อยู่กับ ถ่ายรูปบอถ่ายรูปแต่กล้องอยู่ใส่วะไม่มีหรอก ไหวไหม ให้ไปส่งไหม
กล้องอีกตัวนึงเดี๋ยวครับ เริ่มมา สู้ๆด้วยแม่เด้อนะครับ เปียงเปียงพาเพิ่นไปขึ้นไปหาไอ้ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยไป พาประธานฮ่างขึ้นไป แม่ขออนุญาตด้วยครับแม่ เอาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ นี่เพิ่งทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะเอาแกลงมาข้างล่าง
แกอยู่ข้างบนเหรอครับ
ผมต้องขึ้นข้างบนครับเพราะว่ามัน เนี่ยระดับนู้นเลยน้ำเลย
น้ำมาที่เลยครับ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยไม่เป็นไรครับ
เพิ่นไม่ได้ตัดไฟนะครับ
ไฟผมใช้เครื่องปั่นไฟครับ
โอ้ครับ
ลุกไปเด้อเพราะว่าขนของขึ้นบ้านหมด
ดีแต่ว่ามีชั้นสองนะครับ
ไปใช่กับอะไร
เคยท่วมมาก่อนไหมครับแต่ก่อน
มัน38 45แล้วก็เดี๋ยวนี้ครับ
ปี45ก็ท่วม
ท่วมแน่
แสดงว่าเคยย้ายสวัสดีครับ
นี่ครับ
มาจากนครพนมนะครับ
ต้องพนมประธานฮ่างเด้อมาเยี่ยมเด้อ
เดี๋ยวจะเอา พวกของเครื่องใช้นะครับอย่างให้ ถุงยังชีพ
อยู่อย่างนี้มา3 ปีปีที่4แล้วท่านประธานฮ่างเนี่ย
ครับ
ก็ผมได้ดูแล
ลูกนั่งได้ไหม
ว่าเป็นยัง
อ๋อเป็นยังค่ะ
มันนอนไปนี่หลายปีแล้วมั้ง
ปีที่3แล้วครับ
โอ้ปีที่3ครับ
ปีที่3
หิวเขาแล้วบ่ ยัง
หายไวๆนะ
เร็ว
หายไวๆเด้อ ลูกๆมาย่างลูกมาย่าง ครับเดี๋ยวผมไปนะครับ
ครับครับ
นี่ FC มาหน่อยนะไอ้
สู้ๆเด้อ
ครับผม
โอ้ยหอยนะ หน่วยใหญ่ขนาดเลยพวกเรา
พอดีขี่เรือเขามาก็เล่น ขี่เรือเขามาก็เล่นเก็บมานำครับ
บอกเก็บน้ำมันก้อนน้ำกุไอ้รักหัวเนาะเป็นบอก
ครับต้นไม้
ต้นไม้ หนาวเจ้า ขอนี่เด้อ
เอาเลยเอาเลย
ชื่นใจเหรอได้ดมมะนาวกินกับพริกเกลือเนาะ
ครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือพวกโรคน้ำกัดเท้าเนาะเท้าเปื่อยเท้าอย่างนะครับ ครับพี่ครับขอบคุณครับผมครับครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับพี่เดี๋ยวให้น้องออโต้นะครับ เจ้าของผลงานเพลงมันเป็นฝันแม่นบ่เพลงนี้นะครับร้องให้กำลังใจกับพี่น้องหนองคายนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะ
บอกอ้ายแน่ว่าแค่ฝันไป มันเป็นฝันร้ายแค่ไหนคืนนี้ ชีวิตจริงเฮายังฮักกันดี แม่นบ่ โอ้ แค่ฝันไปก็ให้จนใจสั่นมันทรมานปานนี้บ่ หังเฝ้าเตือนเธอแม่บ่สั่นเจ็บคังโอ้ความฮักมันเกือบฆ่าคนได้ คันสิตายก็ให้มันตายในความฝันสิจบเท่านั้นเจ้ายังเฮ็ดหัวใจ อ้ายคิดไปเองหรือว่าอ้ายฝันไปลูกให้อ้ายตื่นจากฝันร้ายได้ บ่
เหมือนนักร้องจะหิวข้าวนะ
กินน้ำก่อนไหม
ไม่มีเวลากินข้าวเลยครับไม่เป็นไร อีกหลายชีวิตยังไม่ได้กินข้าวก็ยังมี ครับเรากินไปด้วยเดินไปด้วย หลายคนเขาก็รอเราอยู่ แสดงว่าน้ำจะอยู่ประมาณนี้นะ เนาะตรงนั้นก็น่าจะท่วมหมดแล้วอันนี้น้ำลดนะครับ น้ำลดแล้ว ดนตรี ให้สติ สมาธิให้ปัญญานะครับผม เข้าไปฟังเพลงเลยเด้อ มันเป็นฝันเป็นวอนะครับปล่อยแล้ว ประมาณในน้ำตาม ประมาณนี้บ่น้ำ